หลายคนนะครับน่าจะเคยเห็นเลนส์ของกล้องที่มันมีลักษณะเป็นกระบอกใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีความยาวประมาณนึงเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นในงานอีเวนต์หรือว่างานรับปริญญานะครับบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นการเอาเลนส์ลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นกระบอกใหญ่ๆเนี่ยไปถ่ายภาพบุคคลอยู่บ้างเหมือนกันนะครับซึ่งมือใหม่หลายคนที่เห็นเลนส์ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเกิดความสนใจนะครับหรือบางคนก็มักจะแซวว่ามันเลนส์อะไรมีขนาดใหญ่จังนะครับเลนส์ที่มีลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์ระยะ telephoto นะครับเลนส์ระยะ telephoto ก็คือเลนส์ที่มีช่วงซูมเยอะๆแล้วก็จะเป็นเลนส์ที่ซูมได้ไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะพวก เจ็ดสิบสองร้อย นะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย หรือว่าจะเป็น หกสิบ หกร้อย ถ้าเป็นช่วงซูมใหญ่ๆเยอะๆไกลๆแบบถ่ายนกอะไรพวกนี้ก็จะยิ่งมีช่วงซูมที่เยอะมากๆขนาดก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับซึ่งในคอนเทนต์วันนี้นะครับผมก็จะแนะนำมือใหม่เกี่ยวกับเรื่องของเลนส์ telephoto นี่แหละเพราะว่ามีหลายคนนะครับใฝ่ฝันว่าอยากจะมีเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็จะมาบอกเก้าสิ่งนะครับที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเริ่มจะเหมาะกับเลนส์ระยะ telephoto แล้วนะครับผมขอยกตัวอย่างเลนส์ที่ผมใช้เป็นเลนส์ sigma ระยะ เจ็ดสิบสองร้อย นะครับซึ่งเป็นระยะที่ผมใช้บ่อยนะครับใช้ในการถ่ายภาพบุคคลใช้ในการถ่ายภาพงานอีเวนต์นะครับพวกไปค่ายจัดกิจกรรมต่างๆผมจะใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายรวมไปถึงการถ่ายภาพพวกกิจกรรมเล่นกีฬาพวกนี้เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายระยะไกลมากๆนะครับแล้วก็ระยะ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยจะเป็นระยะที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเก้าเรื่องที่ผมเอามาแนะนำสำหรับมือใหม่เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับและจุดเด่นพวกนี้มันเหมาะกับเราในเรื่องอะไรบ้างครับประเด็นแรกนะครับเลนส์ telephoto เหมาะกับเราไหมให้สังเกตง่ายๆอย่างนี้ครับคุณมักจะเป็นคนที่ชอบหมุนเลนส์ช่วงซูมไกลๆหน่อยแล้วก็มักจะถ่ายวัตถุที่อยู่ไกลๆออกไปนะครับซูมเลนส์แล้วก็ให้วัตถุนั้นเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเราแล้วกดถ่ายรูปนะครับรูปที่ถ่ายเนี่ยจะเป็นภาพอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลนะครับสมมติไปถ่ายแฟนถ่ายเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับเรามักจะไม่เดินเข้าไปใกล้นะเรามักจะยืนอยู่ระยะประมาณนึงแล้วก็หมุนเลนส์นะครับเพื่อดึงภาพของเพื่อนที่อยู่ไกลๆเนี่ยให้เข้ามาใกล้เยอะๆนะครับถ่ายภาพ portrait ที่แบบชอบซูมเข้ามาหรือจะเป็นภาพนกนะครับภาพดอกไม้ภาพวัตถุอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลๆหน่อยคุณมักจะชอบซูมเลนส์นะครับแล้วก็ดึงวัตถุนั้นเข้ามาใกล้ๆนะครับถ้ามีลักษณะนิสัยอย่างนี้หรือชอบถ่ายรูปแนวแนวนี้นะครับเลนส์ telephoto เนี่ยน่าจะเริ่มเหมาะกับคุณประเด็นหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเลนส์ของ telephoto เนี่ยมักจะเป็นช่วงที่ซูมไกลๆนะครับแล้วก็หน้าที่หลักของเขานะคือดึงวัตถุที่อยู่ไกลๆตรงนั้นเนี่ยให้เข้ามาใกล้เรามากที่สุดถ้ามีนิสัยนี้ข้อแรกนะครับบวกหนึ่งคะแนนสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูประยะไกลคือเลนส์ telephoto เนี่ยเริ่มเหมาะกับคุณแล้วแหละครับประเด็นที่สองนะครับเลนส์ telephoto เหมาะกับเราหรือเปล่าให้ดูเรื่องนี้คือคุณชอบถ่ายภาพ portrait หรือภาพบุคคลไหมนะครับเลนส์ telephoto เนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือช่วงซูมเขาจะเยอะยกตัวอย่างเช่นเลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด ที่ผมใช้นะครับมันจะเป็นเลนส์ที่ช่วงไกลๆหน่อยเป็นระยะ portrait นะครับแล้วก็ซูมได้ไกลเลยพอเราซูมเยอะๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนางแบบเนี่ยฉากหลังมันจะเบลอครับโดยเฉพาะเลนส์ telephoto ที่มีรูรับแสง เอฟ สองจุดแปด นะครับผมเนี่ยใช้ Sigma ระยะ เจ็ด สิบ สองร้อย นะครับแล้วก็เป็นรูรับแสง เอฟ สองจุดแปด เนี่ยใช้ถ่ายรูปบ่อยมากๆนะครับถ่ายภาพบุคคลเนี่ยฉากหลังจะละลายสวยแล้วก็ตัวแบบเด่นนะครับเหมาะกับการถ่ายภาพ portrait มากๆนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายภาพหลายๆแนวและมีภาพบุคคลอยู่ในนั้นด้วยนะครับและภาพบุคคลเนี่ยอยากจะได้การละลายฉากหลังเยอะๆเลนส์ telephoto เหมาะกับคุณแน่ๆเพราะฉากหลังเนี่ยมันละลายทิ้งเลยแล้วก็เห็น bokeh ข้างหลังคมสวยแน่นอนครับประเด็นที่สามนะครับเลนส์ telephoto เหมาะกับเราไหมให้ดูเรื่องของความสะดวกครับคุณเป็นคนชอบความสะดวกในการถ่ายภาพมากกว่าการเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆหรือว่าต้องมาแบบเดินเข้าเดินออกนะครับเวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยเมื่อเทียบกับเลนส์ fix กับเลนส์ซูมนะเลนส์ fix ที่แบบระยะมันคงที่เนี่ยเราอยากซูมใช่ไหมเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆตัวแบบแล้วก็ถ่ายรูปนะครับหรือว่ามีกิจกรรมเนี่ยเราก็จะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็จัดองค์ประกอบแล้วก็กดถ่ายรูปแต่ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องนี้นะครับชอบที่จะอยู่เฉยๆหมุนเลนส์แล้วก็กดถ่ายรูปเลยเนี่ยชอบความสะดวกชอบความเรียบง่ายเน้นเก็บจังหวะให้ได้เยอะๆนะครับเลนส์ telephoto เนี่ยเริ่มเหมาะกับคุณแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นช่วงเลนส์ซูมใช่ไหมอย่างงานอีเวนต์ถ่ายกิจกรรมต่างๆที่ผมถ่ายบ่อยๆเนี่ยบางทีเราไม่สามารถที่จะแบบเดินเข้าไปได้หรือว่าเราไม่สะดวกเลยนะครับเราอยากจะหมุนช่วงซูมแล้วกดถ่ายรูปเลยอะไรเงี้ยถ้ามีนิสัยอย่างเงี้ยนะชอบถ่ายรูปง่ายๆเร็วๆนะครับเน้นความสะดวก telephoto เนี่ยจะเหมาะกับคุณแน่ๆเพราะมันเป็นเลนส์ช่วงซูมไกลครับในประเด็นที่สี่นะครับงานที่คุณถ่ายรูปนะมักจะเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นงานอีเวนต์นะครับงานจัดกิจกรรมต่างๆที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าเวทีแต่คุณไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปตรงนั้นได้ตรงๆคุณต้องถ่ายจากไกลๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นงานที่อยู่ในค่ายงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยมีการจัดค่ายคริสเตียนนะครับเราก็มีการร้องเพลงนะครับแล้วก็มีให้คนไปเล่นเกมในบริเวณตรงกลางของห้องประชุมอะไรพวกนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้เพราะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตรงนั้นทีนี้การถ่ายรูปเนี่ยเราจะต้องใช้เลนส์ที่มีช่วงซูมไกลๆหน่อยนะเพื่อซูมแล้วก็เน้นถ่ายบริเวณตรงนั้นนะครับเลนส์ telephoto เนี่ยจะตอบโจทย์งานพวกนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องถ่ายรูปโดยมีตำแหน่งถ่ายภาพเป็นกล้องเบอร์สองเบอร์สามเงี้ยเน้นถ่ายภาพ candid เน้นถ่ายเก็บจังหวะมุมเผลอมุม candid อะไรก็ตามนะครับเลนส์ telephoto จะเหมาะกับคุณมากๆนะเพราะว่าช่วยให้คุณสามารถเก็บจังหวะได้แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไกลคุณหมุนแค่ช่วงซูมเข้าไปกดถ่ายรูปก็จบแล้วครับประเด็นที่ห้านะครับคุณเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวและมักจะถ่ายภาพพวกสัตว์ป่าพวกธรรมชาติบ่อยๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวแบบพวกสวนสัตว์อะไรพวกนี้นะครับเลนส์ telephoto จะเหมาะกับคุณมากๆนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องระยะไกลๆถูกไหมถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายภาพพวกสัตว์ป่าพวกนี้เราไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ๆได้อย่างถ่ายนกเนี้ยก็จะต้องใช้เลนส์พวก หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย หรือ หกสิบ หกร้อย นะครับของ Sigma ก็จะมีเลนส์พวกนี้อยู่นะหรือว่าบางทีคุณมีกิจกรรมแบบนอกจากจะถ่ายภาพบุคคลแล้วเนี่ยคุณมักจะถ่ายภาพในสวนสัตว์ด้วยอาจจะแบบมีกิจกรรมที่ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ชอบถ่ายสัตว์เลี้ยงถ่ายสุนัขถ่ายแมวถ่ายนกอะไรพวกนี้นะครับอะไรก็ตามที่อยู่ไกลๆอ่ะนะครับถ้ามีกิจกรรมพวกนี้นะครับยังไงยังไงคุณก็ต้องใช้เลนส์ telephoto นะครับเพราะว่าเลนส์ช่วงอื่นมันไม่สามารถที่จะแบบเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆได้นะครับหรือว่าเลนส์ fix ระยะไกลนะครับมันจะมีเลนส์ที่ระยะคงที่นะแต่เป็นช่วงไกลๆหน่อยอาจจะเป็น ระยะพวก แปดสิบห้า มิลหรือว่า หนึ่งร้อยห้า มิลนะครับเลนส์พวกนี้ก็ยังช่วยเรื่องความสะดวกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าระยะมันคงที่นะครับหนีไม่พ้นเลนส์พวก เจ็ดสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย หรือว่า หกสิบ หกร้อย อะไรพวกนี้นะครับเลนส์ระยะช่วงพวกนี้นะครับมันจะเป็นช่วงซูมไกลๆแล้วก็ยืดหยุ่นนะครับตอบโจทย์กับการถ่ายภาพพวกสัตว์ป่าพวกธรรมชาติที่อยู่ไกลๆได้ง่ายครับประเด็นที่หกนะครับคุณเป็นคนชอบถ่ายภาพเก็บจังหวะนะครับแล้วก็มีงานกิจกรรมประเภทภาพแอคชั่นถ่ายภาพกีฬานะครับหรือว่าชอบถ่ายพวกอ่าคอนเซปต์งาน extreme อะไรพวกนี้นะครับเลนส์ telephoto เนี่ยก็จะเหมาะกับคุณนะครับทำไมถึงเหมาะเนาะมันเป็นเรื่องระยะนั่นแหละนะครับคือกิจกรรมพวกอย่างงานกีฬาเนี่ยผมมักจะเจอบ่อยๆเวลาที่จัดค่ายนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีกิจกรรมเกมส์แล้วก็มันจะต่อด้วยกีฬาถูกไหมอย่างเล่นกิจกรรมแชร์บอลหรือว่างานอีเวนต์ในบริษัทอะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าหลายคนจะเจอนะครับงานพวกนี้เราไม่สามารถเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาได้เนาะเพราะว่าเขากำลังแข่งขันกันอยู่นะครับแล้วก็คนที่อยู่ในงานเนี่ยเขาก็ต้องแบบออกเรี่ยวแรงกันเยอะนะมันเป็นกิจกรรมที่ใช้ energy สูงเราไม่สามารถเข้าไปยืนใกล้ๆแล้วก็กดถ่ายรูปได้เราจะต้องถ่ายจากข้างสนามเพื่อเก็บจังหวะพวกนั้นนะครับเลนส์ telephoto เนี่ยจะเหมาะมากอย่างกีฬาแชร์บอลที่ผมถ่ายภาพกลับมาเนี่ยมันก็จะแบบโยนบอลกลับไปกลับมาเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการวิ่งปะทะกันเพราะว่าเราแย่งบอลกันถูกไหมเพราะงั้นเลนส์ที่ผมใช้เนี่ยเจ็ดเจ็ดสองร้อยเนี่ยผมก็จะยืนถ่ายข้างสนามแล้วก็กดถ่ายรัวๆนะครับเพื่อเก็บจังหวะภาพช่วงนั้นออกมาภาพแอคชั่นที่ได้เนี่ยมันก็จะสวยงามเลยนะครับเราสามารถที่จะรัวเก็บจังหวะไปเรื่อยๆได้เราถ่ายได้สะดวกด้วยคนที่จัดกิจกรรมคนที่เล่นกิจกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าตากล้องอยู่ในสนามอะไรพวกนี้นะครับเลนส์ telephoto ก็จะเหมาะกับคุณถ้าคุณมีกิจกรรมประเภทนี้นะครับประเด็นที่เจ็ดนะครับคุณเป็นคนถ่ายรูปและต้องการมิติที่มันหลากหลายหน่อยในเลนส์ตัวเดียวนะครับประเด็นนี้มันจะอยู่ในเลนส์ซูมส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ช่วง ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ที่เป็นช่วง normal นะครับหรือว่า เจ็ดสิบ สองร้อย ที่เป็นช่วง telephoto นะครับหรือว่าสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย อะไรพวกนี้ความหลากหลายของมิติภาพเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากช่วงซูมของเลนส์ที่คุณใช้เนี่ยพอคุณใช้ช่วงกว้างระดับหนึ่งภาพมันก็จะได้อีก character หนึ่งอย่างระยะ เจ็ดสิบ เนี่ยผมถ่าย เจ็ดสิบ มิลนะถ่ายภาพบุคคลถ่ายปุ๊บฉากหลังมันก็จะได้มิติแบบหนึ่งนะครับแต่พอหมุนไปที่ช่วงสักอ่าสองร้อยนะครับมิติมันก็จะละลายหลังอีกแบบหนึ่งนะครับหมุนไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉากหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะงั้นช่วงซูมที่มันเยอะๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมิติภาพมันจะหลากหลายนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบฉากหลังหรือว่ามิติภาพที่มันเยอะๆหน่อยอยากได้มุมที่อาจจะถ่ายมุมคล้ายๆเดิมแต่ว่าให้ความรู้สึกที่มันต่างจากเดิมไปได้ในเลนส์ตัวเดียวนะเลนส์ telephoto ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ทำสิ่งนี้ได้นะครับว่าให้ฉากหลังที่ character แตกต่างกันแม้ว่าคุณจะใช้เลนส์แค่ช่วงเดียวแต่ช่วงซูมมันเยอะไงตั้งแต่ เจ็ดสิบ ไปจนถึง สองร้อย เนี่ยมีหลายระยะให้คุณเล่นเลยนะครับถ่ายภาพมายังไงเนี่ยฉากหลังมันเปลี่ยนตามระยะที่คุณใช้แน่นอนครับประเด็นที่แปดนะครับคุณเนี่ยเป็นคนต้องการเลนส์หนึ่งตัวที่สามารถเป็นเลนส์ซูมนะครับและละลายฉากหลังได้เยอะๆสำหรับภาพถ่ายนะครับคือเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยหลายคนมีความหวังที่จะถ่ายภาพแล้วเบลอหลังเยอะๆนะครับเห็น bokeh ด้วยสามารถที่จะแยกตัวแบบที่เราโฟกัสเนี่ยออกจากฉากหลังได้นะครับเลนส์ช่วง telephoto เนี่ยแล้วเป็นรูรับแสงสัก เอฟ สองจุดแปด นะครับมันจะทำแบบนี้ได้ดีมากเพราะว่าทางยาวโฟกัสที่มัน เยอะขึ้นเนี่ยบวกกับรูรับแสงที่มันกว้างนะครับฉากหลังมันจะละลายทิ้งนะครับคุณสามารถใช้ในการถ่ายภาพบุคคลก็ได้ผมเคยพูดไปแล้วนะในข้อต้นๆนะครับที่เป็นเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลแล้วก็เน้นละลายฉากหลังใช่ไหมแต่ว่ามันยังมีภาพหลายๆแนวที่เราต้องการละลายฉากหลังด้วยเช่นคุณถ่ายภาพพวกรูปปั้นหรือว่าเครื่องตกแต่งต่างๆในสถานที่ตรงนั้นนะครับและเราต้องการให้ตัวแบบตรงนั้นเนี่ยชัดแต่เห็น bokeh ข้างหลังสวยๆการละลายฉากหลังในหลายๆช่วงเลนส์เนี่ยส่วนใหญ่เลนส์ telephoto เนี่ยมักจะละลายฉากหลังได้เกือบทุกช่วงที่เขามีนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายที่ระยะเจ็ดสิบมิลเนี่ยฉากหลังก็ละลายแล้วนะแล้วก็ซูมไปจนถึงพวกระยะสักหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยอะไรพวกนี้ฉากหลังมันจะเบลอทิ้งแบบหนักๆเลยนะครับผมว่ามันเป็นช่วงเลนส์ที่คุณสามารถละลายฉากหลังได้อย่างสะใจนะครับแล้วก็ตอบโจทย์คนที่ชอบเน้น bokeh เยอะๆนะครับเลนส์ตัวนี้ทำได้ดีมากครับประเด็นที่เก้านะครับสุดท้ายเลยคือคุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับการถ่ายภาพมากๆแล้วนะครับทำไมผมต้องพูดประเด็นนี้เข้ามานะครับเลนส์ telephoto เนี่ยราคาไม่ถูกเลยนะครับผมบอกเลยนะเลนส์ telephoto ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นพวกรูรับแสง เอฟ สี่ นะครับคือรูรับแสงไม่ได้ใหญ่มากนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่สัก สองสาม หมื่นแล้วนะนะครับระยะ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยถ้ายิ่งเป็นรูรับแสง เอฟ สองจุดแปด เนี่ยมันจะมีแตะตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน ไล่ขึ้นไปนะครับจนถึงเกือบแสนเลยก็มีนะครับแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ค่ายนะครับของผมเนี่ยใช้เลนส์ Sigma ระยะ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด นะครับเป็นเลนส์เกรดโปรนะเป็นเลนส์ Sport Series นะครับซึ่งราคามันก็จะสูงประมาณนึงนะครับช่วงประมาณสัก สามสี่ หมื่นนะครับอยู่ในช่วงนี้เลยนะนะถ้าคุณหามือสองเนี่ยมันก็อยู่ช่วง สามหมื่น นี่แหละนะครับมันมีให้เห็นนะครับซึ่งราคามันประมาณนึงเลยนะครับมันควรจะเป็นเลนส์ที่คนมั่นใจในตัวเองแล้วว่าอยากจะถ่ายรูปจริงจังนะครับหรือบางคนเป็นคนที่รับงานและมีการถ่ายรูปเพื่อหารายได้แล้วอันนี้โอเคนะครับถ้าใช้ระยะนี้แต่ถ้าเกิดว่าอยากลองเล่นๆนะครับถ่ายไม่ค่อยบ่อยเที่ยวปีนึงไม่กี่ครั้งนานๆถ่ายรูปทีนึงเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำในเลนส์ช่วงนี้เท่าไหร่เพราะว่านอกจากราคามันค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับคุณจะเห็นว่าเลนส์ที่ผมถือเนี่ยมันใหญ่นะแล้วก็น้ำหนักเลนส์กับกล้องรวมกันเนี่ยสองกิโลกว่านะครับมันก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะต้องพกไปตลอดเวลาอันนี้อยากจะให้พิจารณาจากตัวเองนิดนึงนะครับว่าถ้าอยากจะเล่นเลนส์ telephoto จริงๆควรจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการถ่ายรูปแหละนะครับแล้วก็รับได้นะเรื่องที่ขนาดมันใหญ่แล้วมันมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับหลักๆประมาณนี้เลยครับและนี่ก็เป็นเก้าประเด็นนะครับเกี่ยวกับเลนส์ telephoto นะครับผมเจาะจงพวกเลนส์ช่วง เจ็ดสิบสองร้อย ขึ้นไปนะครับถ้าคุณเป็นคนที่รับได้ตั้งแต่สี่ข้อขึ้นไปแล้วกันนะครับแบบเริ่มเห็นว่าอาจจะมีเรื่องการถ่ายภาพ portrait นะครับชอบถ่ายอะไรที่อยู่ไกลๆนะครับเน้นการละลายฉากหลังถ่ายภาพจริงจังแล้วนะครับหรือว่ามีการถ่ายภาพแนว action บ่อยๆนะครับถ้ามีสัก สามถึงสี่ ข้อขึ้นไปเนี่ยคุณเริ่มพิจารณาในการตัดสินใจซื้อเลนส์ telephoto ได้แล้วนะครับมันน่าจะเหมาะคุณแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับราคาเลนส์มันจะสูงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันลองพิจารณาดูนะครับว่าชอบเลนส์ระยะนี้ไหมนะครับส่วนจุดเด่นในเลนส์ตัวนี้มันมีหลากหลายมากเลยเรื่องการละลายฉากหลังความคมชัดนะครับสามารถที่จะเก็บจังหวะได้เยอะรวมไปถึงถ่ายภาพบุคคลได้ด้วยนะครับซึ่งถ่ายภาพบุคคลเนี่ยเราจะถ่ายค่อนข้างบ่อยนะครับเลนส์ตัวนี้มันก็จะเป็นเลนส์ช่วงอเนกประสงค์ที่ เน้นถ่ายไกลๆได้ดีนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็น เก้า ประเด็นนะครับ เกี่ยวกับเลนส์ telephoto นะครับว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความต้องการหรือว่ามีสิ่งที่ตรงใจกับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับ สัก สามถึงสี่ ข้อขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลายฉากหลัง ชอบถ่ายภาพบุคคล ชอบถ่ายภาพสัตว์ป่า ถ่ายแอคชั่น หรือว่าถ่ายอะไรที่อยู่ระยะไกลบ่อยๆนะครับ คุณควรจะเริ่มพิจารณานะครับในการวางแผนซื้อเลนส์ telephoto ได้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณน่าจะเหมาะแล้วแหละนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คืออย่างที่ผมบอก telephoto เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งด้วย ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ คุณควรจะเป็นคนที่จริงจังการถ่ายภาพได้แล้วนะครับ หรือว่าต้องเป็นคนที่ถ่ายภาพแล้วทำเงินได้บ้างนะครับ เพราะเลนส์ตัวนี้ราคาเยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ ลองพิจารณาจากเหตุผลเหล่านี้ดูนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ความรู้ในวันนี้ต้องขอขอบคุณ Sigma Photo Thailand นะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับ ให้ผมได้ทำความรู้เกี่ยวกับเลนส์ telephoto นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเลนส์ช่วง เจ็ดสิบสองร้อย นะครับ หรือว่าสนใจเลนส์ในช่วงอื่น สามารถสอบถามที่ Sigma Photo Thailand หรือว่า Seliti DigiLife Thailand ก็ได้ครับ เขาเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำเข้าเลนส์ Sigma ตัวนี้เองครับ ถ้าเกิดใครสงสัยเพิ่มเติมต้องการคำแนะนำเพิ่ม สามารถสอบถามผมได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ หรือว่าเราจะมาคุยกันที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบนะครับ แล้วก็คอยติดตามคอนเทนต์ความรู้ในตอนต่อๆไปได้ในโอกาสหน้าครับ และคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ